ใช่ทุกอย่างมันคือการตลาดเพราะอย่างที่ว่าก็คือเราขายตัวเองเราขายตัวเองให้คนจำเราได้ขนาดไหนว่าเราคืออีซูซุแล้วอีซูซุคือเราถ้านึกถึงอีซูซุแล้วต้องนึกถึงเราหรือว่าถ้านึกถึงเราแล้วต้องอีซูซุเท่านั้นอันเนี้ยคือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือพฤติกรรมคุณเวลาคุณอยู่บน
เนาะ
Facebook หรือว่าคุณอยู่ที่ไหนแล้วคุณสามารถโยงเข้ากับอีซูซุของคุณได้ไหมเพื่อที่คนจำสำคัญคือคนจำ พอคนจำเราได้แล้วเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเขารู้จักเรา
อืม
อันนั้นคือความเชื่อใจวางใจ
จะต้องเป็นคน friendly นะ
พี่อ้อมว่าเนี่ยอย่างเดินไปถ้าเราไม่รู้จักเขาหรือว่าไม่ได้ไปซื้อของเขา
เออ
มันก็เหมือนกับล้ำสิทธิ์เขาเกินไปได้มีความรู้สึกอย่างนั้นไหมแต่ให้เราทำทุกๆครั้งที่มีโอกาสนั่นก็คือเช่นถ้าเราแวะไปซื้อร้านนี้
อืม
มีนามบัตรไปด้วยก็ดี
อืม
ถูกไหมซื้อร้านนี้เสร็จแล้วก็หนูทำงานที่อีซูนะหากว่าสนใจหรือว่ามีใครสนใจโทรหาหนูได้
เพราะ
ใช่มันมีได้แต่ว่ามันเอาไปใช้คุณต้องดูสถานการณ์ว่าใช้ในสถานการณ์แบบไหนไปให้ข้อมูลไม่ให้ข้อมูลในสถานการณ์แบบไหนไม่ใช่ที่เขากำลังหงุดหงิดโมโหกับยอดขายก็อยู่แล้วไปพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้
ใช่ก็ต้องดูสถานการณ์ ไม่ไม่ไม่เราก็เอาเนียนเนียนเนียนของเรา
อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าจะเข้าไปจังหวะไหนตอนที่เราไปเนี่ยคือเราอยู่ขั้นไหนอยู่อย่างที่เราอบรมมาบางทีว่าเฮ้ยไปแล้วก็คือไปแต่ให้ข้อมูลเขาบางทีลูกค้าก็อาจจะไม่ใช่สายข้อมูลที่มึงจะมาเล่าให้กูฟังทำไมกูรู้แล้วบางทีกูมาเล่าให้กูทำไมกูไม่มีเวลาฟังขนาดนั้น
อืม
อะไรพวกนี้เราพิจารณาเองนี่แหละพี่ถึงว่าพยายามฝึกข้างในนะพยายามฝึกความคิดนะถ้าเรามีปัญญามากพอเราจะเข้าใจว่าเขากำลังอยู่ขั้นไหนว่าขั้นไหนที่เราจะพูดเรื่องอะไร พวกเนี้ยมันอยู่ที่ข้างในจริงๆนะ มันอยู่ที่ทัศนคติว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่าจุดนั้น
Attitude อะเนาะ
คือทัศนคติเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบเนาะไอ้คำว่าทัศนคติที่เราจะมองเห็นในสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตอนนี้ไหมกับที่ว่าเวลาคุณพลาดมาแล้วคุณมองมุมนั้นยังไงที่ทำให้คุณมีพลังอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ที่ณเวลานั้นมันเป็นเรื่องอะไรบริบทมันคืออะไร ไม่ใช่เราไปเอาเรื่องนี้ ที่เราจะทำกับเรื่องนี้ไปทำกับทุกๆเหตุการณ์มันก็ไม่ได้พี่ถึงว่ามันถึงควรที่จะฝึกฝนปัญญาของเราปัญญาของเราที่เกิดจากอะไรเกิดจากการอ่านการได้เรียนรู้ถูกไหม การได้เรียนรู้ก็คือจากลูกค้าเรายิ่งเราเจอเยอะเท่าไหร่แล้วยิ่งเรียนรู้เยอะ แล้วก็การไปของเราอย่างนู่นนี่นั่นร้านนี้ร้านนั้นแล้วเราให้นามบัตรเขาเราก็เรียนรู้ว่าแต่ละคนที่รับนามบัตรเราไปเขา สีหน้ายังไงเขาพูดยังไงอะไรประมาณนี้บางคนพูดดีนะเพราะเราไปซื้อของกับเขาใช่ไหมแต่เบื้องหลังมันอาจจะไม่ใช่เหมือนที่เขาเป็นอย่างนั้นก็ได้ฝึกคิดฝึกมองทั้งหมดเป็นโอกาสหมดแหละแต่แค่เรายังไม่รู้แล้วก็เรายังไม่ได้ไป
ใช่ ใจมาก
โน้มน้าวเขาไปทำให้เขาอยากได้ บางทีคนก็ไม่รู้ว่าอีซูเรามันเจ๋งขนาดไหนบางทีคนก็ไม่รู้ว่าอีซูเรามันซื้อได้ง่ายขนาดไหนบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าอีซูของเราเนี่ยมีเซลล์ที่ดีดูแลขนาดไหนเนี่ยเวลาทำคอนเทนต์ออกไปก็พยายาม มองหาในจุดที่คนไม่รู้ บางทีเราคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆใครๆก็น่าจะรู้แหละเรื่องนี้
อืม
แต่บางทีคนก็ไม่รู้จริงๆนะอย่างเรื่องไฟแนนซ์ที่พี่บอกว่าบางคน มาว่าพี่ด้วยซ้ำว่าทำไมไม่บอกเรื่องรีไฟแนนซ์ทำไมไม่บอกทำไมไม่หาไฟแนนซ์ที่เขาทำให้หนูรีไฟแนนซ์ได้ภายในปีหนูวางแผนการใช้เงินหมดแล้วเนี่ยเพื่อนหนูรีได้ทำไมหนูรีไม่ได้ปกติแล้วเนี่ยรถมันก็ต้อง3 ปี 4 ปีนู่นเขาถึงให้รีปกติใช่ไหมหรือแต่ละที่เนี่ยก็คำว่ารีหมายถึงว่า
เออ
รถอ่ะมันต้องมูลค่ามากกว่าเงินที่เขาจะเอาออกมา
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม รถมันลดราคาลงเรื่อยๆบ้านก็ราคาลงเรื่อยๆเขาก็บอกเพื่อนเขาบอกว่า
ใช่
ส่งเพื่อนเขาอ่ะปีนึงก็ได้ ของหนูทำไมไม่ได้ทำไมไปเลือกไฟแนนซ์ที่ ทำให้หนูไม่ได้ อันนั้นคือสิ่งที่เขาคือเขาไม่รู้
อืม อืม
ว่าเอ้ยคุณกำลังไปฟังอะไรสักอย่างมาแล้วคุณกำลังเข้าใจผิดนะ
อืม
บางทีเพื่อนของคุณน่ะมาบอกคุณเพื่ออะไรคุณรู้ไหมการไปรีไฟแนนซ์น่ะเขาขาดเงินเว้ยเขาถึงไปรีกันไม่ใช่ว่าไปรีมาเพื่อจะมันดีกับตัวเองไม่ใช่
เออเออ อืม
คุณจะมาอยากรีไปเพื่ออะไรหนูพยายามอธิบายว่าเฮ้ยการรีไฟแนนซ์มันไม่ใช่เรื่องดีนะดอกเบี้ยมันแพงดอกเบี้ยมันสูงเขารีเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น
อืม อืม
แต่เขาไม่ฟัง
อืม
เขาไม่ฟังเพราะเขาเชื่อแบบนั้นแล้วไง
อืมอืม
เราถึงต้องออกมาทำคลิปว่าเฮ้ยศึกษาดีๆการที่คุณจะบอกว่าจะทำอะไรอ่ะให้รู้เป้าหมายคุณจะเอาเพราะอะไรก่อน ไม่ใช่มาวางแผนชีวิตว่า1 ปีกูจะรีรถเพื่อที่กูจะไปเอาอย่างอื่นเพื่อที่กูจะไปทำนู่นทำนี่ คือเขาไม่รู้ ประเด็นคือเขาไม่รู้เรามีหน้าที่ที่จะทำให้เขารู้ถ้าเราอยู่บนออนไลน์แล้วเราไปให้ข้อมูลพวกเนี้ย ไอ้ข้อมูลพวกนั้นพวกคุณอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้เว้ยแต่บางทีคนมันก็ไม่รู้อย่างเช่นคำว่ายอดจัดยอดจัดแปลว่าอะไรวะ
อืม
ใช่ไหมบางคนก็ไม่รู้เราสามารถบอกได้ที่เราจะขายมาเป็น10
รถตู้อะค่ะ
ปีก็ช่างไอ้คนที่ซื้อรถเรามาก่อนหน้านั้นเป็น10 ปีใช่เขารู้แต่คนที่ไม่รู้ไอ้เด็กที่มันจบใหม่นี่ไงที่มันไม่รู้มันก็มีอยู่จริงๆเราทำซ้ำๆมาเป็น10
อืม
ปีเราตื่นเต้นไหมกับการปล่อยรถ
อืม
กูไม่ตื่นเต้นเลยแต่ลูกค้าตื่นเต้นทุกครั้งที่มารับรถพยายามหาไอ้ของเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ
ตื่นเต้น
ขึ้นมาเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ให้คนจำเราได้แล้วให้เขาจำว่าเราเขาว่ามืออาชีพก็คือนี่ก็อีกหนึ่งอย่างที่แนะนำให้คนไม่รู้ได้รู้ เพราะคนที่ไม่รู้เขาก็จะมองว่าเรามืออาชีพแต่ไอ้คนที่รู้ก็ช่างเขา เรามีหน้าที่ดูแลหลังการขายให้คนที่เขารู้แล้ว อันนั้นคือหน้าที่เนี่ยคุณจะต้องพิจารณาว่าคุณอยู่จุดไหนลูกค้าอยู่จุดไหนคุณจะให้อะไรในจุดที่ลูกค้าอยู่ถือว่าเอาไป วิเคราะห์มันออกมาได้ดีที่เรื่องของทำให้เขาวางใจใช่แหละถ้าลูกค้าทักมาว่า สนใจค่ะคือเขาก็ยังไม่รู้ตัวเขาหรอกว่าเขาสนใจอะไรว่าเขามีอะไรคือเขาอยากรู้แค่ว่าอยากได้รถแต่ไม่รู้คุณจะเริ่มยังไง
ว่าเขาสนใจเรื่องอะไร
พอเราถามเขาไปว่าอยากได้รายละเอียดอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนที่จะให้ บอกให้เป็นพิเศษไหมเขาก็จะได้พูดขึ้นมาเลยบอกความที่เขาอยากจะรู้ขึ้นมาว่า
อืม
อยากจะดาวน้อยๆได้ไหมอยากจะอะไรพวกเนี้ย
เออเหมือนแบบอาจจะทำให้เขาเหมือนกล้าที่จะคุยกับเรามากขึ้นเนาะ
มันก็จะเพิ่ม ใช่ใช่กล้ามากขึ้นถ้าถามว่าสนใจเป็นรุ่นไหนคะคือกูยังไม่รู้เลยว่ากูอยากได้รุ่นไหน
อืมอืมอืม ก็ไม่รู้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันไง
คือเรา มุ่งไปทางที่ขาย เนาะก็คือเรามองที่เราขายแต่ถ้าลูกค้าเขาถามมาว่าดูเป็นแคป S 1.9 หน่อยอันเนี้ย นี่ก็ละเลงได้เลยแล้วก็อย่าลืมเด็ดขาดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วท้ายสุดคุณต้องถาม
อืม
ให้ข้อมูลไปเสร็จแล้วต้องถามเขาว่าอยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ทักหากันนะคะไม่ต้องเกรงใจนะ อ้อมยินดีเลยเกตยินดีเลยอันเนี้ยให้มีสุดท้าย แล้วเขาจะขอบคุณเราแต่ถ้ามาขอส่วนลดของแถม ก็ขอเบอร์โทรเลยเพื่อที่จะคุยอันนั้นแหละ
ใช่อันนี้คือมันชัดเจนนะเนี่ย
จริงๆถ้าโทรคุยอ่ะเราจะได้ยินน้ำเสียง
เออ
สิ่งที่เขาพูดว่าเขาพูดว่าอะไรเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าฮอตประมาณไหนด้วยซ้ำนะแล้วเราจะรู้ได้มากกว่านั้นก็คือคำถามที่เราถามลงไปอันนั้นก็จะรู้ลึกลงไปอีก หนึ่งน้ำเสียงที่เขาพูดกับเราแล้วสองคำถามของเราเราก็ถามเขาได้แหละว่าช่วงไหนอยากจะได้รถช่วงไหนที่ดูไว้ ที่ถามถ้าหากว่าเขาดูเงียบไปก็เราจะเพราะว่าเงื่อนไขมีเดือนชนเดือนเราจะได้ดูแลให้ อะไรพวกนี้ก็คืออ๋อที่ถามเพราะว่าเงื่อนไขมีเดือนชนเดือน ไม่ใช่ถามไปเรื่อยๆไม่ถามเพราะอยากจะขาย
อืม
ความวางใจสำคัญก็คือมุมมองนี่แหละถ้าคุณมองไปว่าคุณจะขายคุณพูดคุณก็พูดขายคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำย้ำว่าคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณพูดว่าคุณขาย
ใช่เหมือนตอนที่เราทำเวิร์กช็อปอะเนาะเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากูพยายามจะปิดตลอดเวลา
ทุกคนพยายามจะปิดหมดเพราะจิตข้างในของคุณสัญญาณคุณก็คือกูมาขาย
อืม
สุดท้ายก็ยังขายดีขึ้นต้นก็ขายกลางก็ขายในประโยคนั้นยังไงก็ต้องมีขายอยู่ดีทั้งที่วันนั้นจะบอกว่าอย่าขายใช่ไหม ก็ได้ชะลอตรงนี้เอาไว้ ทำไงก็ได้ให้เขาวางใจก่อนนั่นแหละ
อืม
ในมุมของแกแล้วทีนี้อย่างเมื่อกี้ที่พี่อ้อมบอกว่าอยากจะทำก่อนก็คือเรื่องของลูกค้าเก่า ใช่ไหมอย่างพี่อ้อมโทรไปแล้วไปถามไปโทรไป ไม่ใช่นะที่เราจะมาถามเขาว่าเอ๊ะมีใครที่ไหนเพื่อนอะไรอยากจะได้รถไหมอันนี้เราจะไม่พูดเด็ดขาดอันนี้เราจะไม่ไปพูดเราก็ไปถามสารทุกข์สุขดิบเขาแหละว่าช่วงนี้เป็นยังไงคืออาชีพที่เขาอยู่คืออาชีพอะไรถ้าค้าขายบอกว่าค้าขายช่วงนี้เป็นยังไงบ้างก็เอาของมาให้นู่นนี่นั่นไปหาเขาเพื่อให้เขาจำเพื่อให้เขาจำย้ำว่าเพื่อให้เขาจำ
อืม อืม
เท่านั้น
อื
ถ้าจำได้วันหนึ่งเขาอยากได้รถก็เรานี่แหละถ้าจำได้มีใครได้รถก็เรานี่แหละ ถ้าเมื่อไหร่เราไปถามว่ามีใครได้รถไหม เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมา
หาผลประโยชน์จากกู
มันมาเอาผลประโยชน์จากกู
เออไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไม่ได้มาคิดถึงกูจริงนี่
มันจะเก็บ มันไม่ได้ห่วงใยกันจริงๆนี่หว่ามันไม่ได้สนใจกันจริงๆใช่ใช่
มันมาหาผลประโยชน์นี่ว่า
จะไปถามไงก็เหมือนเรานี่แหละเราก็เราว่าเราตั้งต้นนี่แหละว่าเราได้รับคำถามแบบนี้เราจะรู้สึกยังไง
เหมือนเวลาเพื่อนมันโทรมาบอกว่าคิดถึงกันนะ มึงไม่ได้คิดถึงกูจริงนี่ว่ามึงจะยืมตังค์กู
แล้วคิดถึงก็เลยโทรมา
แต่ถ้าคิดถึงโทรมามันก็ต้องคุยกันนะเป็นยังไงอันนี้คือคิดถึงเออโอเค
แล้วตอน มันก็เหมือนกันกับเพื่อนโทรมาอยู่ร้อยวันพันปีแม่งไม่โทรมา
เออ
อยู่ๆผ่านไป1 ปีโทรมาทักมาเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยนั่นคือคุณรู้แล้วใช่ไหมคุณรู้สึกแล้วว่า มันจะมีอะไรมันจะมีอะไรลูกค้าก็เหมือนกัน
เออ
ผ่านไปเป็นปี2 ปีคุณไม่ติดต่อเขาอยู่ๆคุณไปสวัสดีค่ะพี่สมชายเอาละใช่ไหม
เออ
เพราะความไม่ไว้ใจรอบแรกนี่ก็คือเขาก็จะเตือนอยู่เป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเฉยๆแล้ว6 เดือนก็โทรไปอีก1 ปีก็โทรไปอีกนู่นน่ะเขาถึงจะวางใจได้
อืม
ก็ถึงจะวางใจกับเราคือครั้งแรกรับรองว่าเหมือนคุณนี่แหละมั่นใจเลยว่ามันโทรมายืมเงินกูแน่นอนมันมาเอาผลประโยชน์จากกูแน่นอน
หรือไม่มึงก็ต้องมาชวนกูไปสมัครสมาชิกหายแน่ <laughs> ขายตรงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะมันก็เหมือนเรานั่นแหละ หนูถึงพยายามทำนี่ไงทำของขวัญให้ลูกค้าว่าฉันอยู่กับคุณเสมอนะซื้อไม่ซื้อฉันก็อยู่กับคุณทุกปี ฉันทักหาคุณตลอด นั่นน่ะอันนั้นน่ะคือเรา ติดต่อเขาตลอดเราห่วงใยเขาตลอด ล่าสุดมีลูกค้าโทรเข้ามา ให้ไปทุกปีแกก็ไม่เคยโทรมาหรอกแล้ววันนั้นให้ของขวัญวันเกิดไปโทรเข้ามาบอกว่า น้องแพรวรถที่ออกกับน้องแพรวไปน่ะ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะ
ไม่เหลือคือ
คือรถไม่เหลือแล้วเพราะว่าที่เอารถไปเคลมที่ศูนย์ซ่อมสีอู่สีที่เชียงใหม่ แล้วอู่ที่เชียงใหม่ไฟไหม้ก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังแล้วบางทีก็ไม่โทรมาหรอกก็คือเราก็เข้าใจฉันเข้าใจลูกค้านะฉันเข้าใจทุกคนฉันเข้าใจทุกคนหมดแหละ
อืม
ว่า ไอ้ของที่เราไปให้น่ะ ใช่มันอาจจะเป็นของเล็กน้อยบางคนมองว่าเป็นของเล็กน้อยนะแต่เราให้เรามั่นใจว่าเราทำความดีเราทำดีกับเขาเรามั่นใจว่านี่คือความห่วงใยถึงมันจะเป็นของเล็กๆน้อยๆมีให้คุณอยู่สม่ำเสมอมีให้คุณอยู่ตลอดเวลา พี่มองตรงนี้พี่ไม่สนใจว่าใครจะมองว่าของสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นของเล็กน้อยแค่นี้ก็ไม่กูพี่ไม่สนใจแล้วแต่คุณจะคิดเพราะสิ่งที่ฉันคิดก็คือฉันคิดว่าฉันให้เสมอในทุกๆปีฉันคิดถึงคุณเสมอนะ ดังนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าเราใช้พลังงานขนาดไหนกับการทำแบบนี้ในแต่ละครั้งแล้วใช้งบขนาดไหนในการทำในแต่ละปีเขาไม่ได้มาสนใจกับเรา แต่เรามั่นใจว่าเราทำดีกับเขา ก็อย่างที่อาจารย์ว่าแหละกฎ 80-20 ที่ก็เล่าให้ฟังว่ามันมีประโยชน์จริงๆก็แค่ 20% นั่นแหละลูกค้าก็เหมือนกันพยายามหา 20% นั่นน่ะให้เจอแล้วดูแลเขาอย่างเต็มที่ดูแลเขาดูแล้วดูแลเขาอีกกลุ่มเก่าๆนั่นแหละเพราะคนเหล่านั้นคุณรู้อยู่ว่าคนเหล่านั้นน่ะมีคุณค่ากับคุณแล้วเขาเห็นค่าคุณ ก็ทำกับเขาอยู่ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมองว่าเราไปทำให้แต่คนเก่าๆไม่ต้องไปสนใจเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไร พี่คิดว่า top sales ก็พลาดใช่
เออ
top sales ก็คือคนธรรมดาทั่วไปเหมือนพวกคุณ
อืม
ไม่มีเลยหรอกที่เขาไม่พลาดเขาพลาดได้ เขาพลาดได้แล้วช่วงเวลาคือแต่ละคนมันไม่มีใครเก่งได้อยู่ตลอดเวลาทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน เขามีพลาดในช่วงนั้นอ่ะเขามีคิดอะไรไหมเขามีกลัวอะไรอยู่ไหม
อืม
เนาะเขามีกลัวอะไรเขามีอะไรไหมคือเขาพลาดได้หมดเขาก็เหมือนเราเพราะนั้นอย่าไปคิดว่าคนเก่งอยู่สูงกว่าตัวเองคือคนเก่งก็เหมือนคุณนั่นแหละเขาก็เหมือนคุณเขาก็เป็นคนเหมือนคุณ เขาก็พลาดได้เหมือนคุณแค่เขาเลือกที่จะทำให้มันพลาดน้อยกว่า เฉยๆพยายามทำให้มันดีพยายามตั้งใจทำกับทุกๆครั้งเฉยๆไม่มีเลยที่จะไม่พลาดไม่มีปิดลูกค้าได้ทั้งหมดไหม ไม่ได้ทั้งหมด ก็มีพลาดอยู่เหมือนกัน ด้วยอารมณ์บ้าง ด้วยสถานการณ์ณตอนนั้นบ้าง เขาเป็นได้ คนอื่นก็คงคาดหวังว่าพี่คงท็อปอยู่ตลอด
เออ
ไม่ใช่เว้ย วันนั้นเอากลับไปคิดว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ก่อนที่มันจะเกิดคือ ใจเต้น
อืม
ใจเต้นกลัว
อืม
ตอนนั้นกลัวกลัวอะไร กลัวออกมาไม่เป็นคำอย่างที่คำที่เขาบอกว่าให้มันเป็น
อืม
ใช่ไหมไอ้คำสุดท้ายที่บอกว่าเพื่อความถูกต้องขอดำเนินการอันนั้น นั่นก็หนึ่งคำที่หนูกังวลว่าหนูจะทำแบบนั้นไม่ได้
เออ
แล้วก็อีกหนึ่งก็คือมันจะไม่เป็นไปตาม กรอบที่แกให้ถูกไหมเพราะทุกครั้งที่แกพูดออกมาว่าผมไม่ได้สอนอันนี้ จำที่เขาบอกพี่วุฒิเลยผมไม่ได้สอน
เออ เออ
เพราะงั้นมันจะต้องเป็นไปตามที่เขาสอน
เออ
นั่นแหละพอเกิดความกลัวใจมันตื่นพอตื่นแล้วโดยปกติแล้วไม่ว่าจะตื่นด้วยเหตุการณ์ตรงนั้นหรือตื่นกับการที่คุณอยู่กับลูกค้ามันคืออันเดียวกันนะคือกติกาเดียวกัน
มันกังวล อืม
ตื่นกับการที่คุณอยู่กับลูกค้าก็เหมือนกันถ้าคุณกลัวแล้วคุณจะพูดอะไรออกไปได้ไม่ดี
อืม
คุณจะสื่อสารออกไปได้อย่างที่ไม่มั่นใจ
อืม
คุณจะติดติดขัดขัด คุณจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่มืออาชีพ
อืม
มันเหมือนกันถ้าเราพลาดอย่างเงี้ยเราค้นมันให้เจอ ก็เป็นเพราะถ้าเราโฟกัสกับลูกค้าโฟกัสที่จะให้ค่ากับลูกค้าเราจะไม่กลัว
อืม
ใช่ไหมเราเอาอะไรดีๆไปให้เขาเนาะถ้าเราจะโฟกัสตรงนั้นแต่ว่าดันไปโฟกัสแบบว่ามันจะออกมาไม่ดีหรือเปล่าวะ
อืม
มันจะออกมาตรงกับของอีกคนที่เขาคิดว่าเขาจะให้มันเป็นหรือเปล่าวะนั่นอะมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้มันมีโอกาสพลาดได้หมดนั่นแหละไอ้พวกที่ไม่พลาดคือคนที่เป็นนักพูดและไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าไอ้นักพูดมันเป็นนักขายจริงหรือเปล่า
ใช่
บางคนพูดดี แต่ขายไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ปิดลูกค้าคนที่พูดดีกับคนที่ขายได้มันอาจจะเป็นคนละคนกันอันเนี้ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้โฟกัสลูกค้าเราไม่ได้โฟกัสที่จะให้ประโยชน์กับลูกค้านี่หว่าเราไปโฟกัสกังวลพะวงกับเรื่องที่จอกอมาดูไม่ดีนู่นนี่นั่นนู่นเพราะงั้นต่อไปถ้าหากว่าเนี่ย ถ้าเราโฟกัสลูกค้าว่าเราไปให้ค่าเขาจริงๆเนาะเราจะไม่ตื่นเราจะไม่กลัวเพราะเรามีข้อมูลอยู่เต็มตัวเราอยู่แล้วไอ้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแค่เราเอาไปให้เขาแล้วบอกกับเขาว่าเราช่วยเขาได้ยังไงเราจะทำให้เขาเจ๋งได้ยังไงมันก็ไม่เกิดแล้วเหตุการณ์แบบนี้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหม เพราะทุกคนก็คือคนเหมือนกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาแค่ปล่อยมันไปถ้าเราไม่ปล่อยมันไปมันก็จะเกิดเหตุการณ์เดิมคือคุณยึดติดกับอดีต ประตูที่ปิดไปแล้วเนี่ยอย่าไปมองมันให้ไปมองหน้าต่างที่เปิดอยู่ดีกว่า พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ สายตาที่คนมองเราเป็นยังไง แต่พยายามที่จะปล่อยมันไปแหละว่าเฮ้ยคนอื่นก็คือคนอื่นมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการใช้ชีวิตของกูสักหน่อยเขาจะมองยังไงก็ช่างเขาเขาก็แค่คนอื่น นั่นแหละถ้าเรารู้ตัวแล้วพยายามดึงกลับมาให้เร็วที่สุดดึงจิตกับดึงความคิดของเรากลับมาตระหนักรู้ว่าเฮ้ยปัจจุบันนี้สำคัญกว่าไม่ใช่อดีตเว้ยมันไม่มีอะไรเท่า ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ของเราหรอก มันจะได้ก็ต่อเมื่อเวลาและเรายิ่งอยู่นาน ทักษะเราก็ยิ่งเจ๋งขึ้นเรื่อยๆ แล้วยิ่งเราพัฒนามันฝึกฝนมันแล้วก็ถอดมันออกมาให้ได้พยายามคิดพยายามสะท้อนกลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำเร็จหรือว่าเรื่องล้มเหลวสะท้อนกลับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นทำไมเราถึงคิดแบบนี้ทำไมเราถึงทำแบบนี้ แล้วเราก็จะได้องค์ความรู้เราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น ไม่มีอะไรที่สำคัญเท่ากับคุณเข้าใจตัวคุณเองนะเราเข้าใจคนอื่นยังไม่เท่ากับว่าเราเข้าใจตัวเอง การที่มันจะมีประโยชน์ต่อเราจริงๆอ่ะถ้าเราเข้าใจตัวเองเราจะรู้ดีว่า เราทำไปทำไมแล้วทำอย่างนี้ไปแล้วเราสามารถกลับมาได้ยังไงอะไรพวกนี้คนผิดหวังอะไรมากินเหล้าบ่นพูดสนับสนุนให้ตัวเองเศร้าไปอีกนู่นด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราเจ๋งจริงเรารู้ตัวเองจริงๆเนี่ยเราจะดึงตัวเองกลับมาได้ เราจะไม่คล้อยไปตามสิ่งแวดล้อมพวกนั้น